สวัสดีค่ะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาปลูกแตงกวานะคะ วิธีการปลูกของเฮาในมื้อนี้เฮาจะใช้วิธีการสองวิธีนะคะ การเตรียมดินเนาะ การเตรียมดินในการปลูกเฮาจะใช้สองแบบเพื่อเปรียบเทียบนะคะพี่น้อง แบบหนึ่งก็คือเฮาจะใช้วิธีการเลียนแบบแบบปลูกลงแปลงลงดินนะคะ ลงพื้นดินเนาะ อีกแบบหนึ่งก็คือจะใช้วิธีการปลูกแบบในถุงหรือว่าในกระถางนะคะ ก็คือถุงนี้เฮาจะใช้วิธีการปลูกแบบธรรมดาในกระถางเลยนะคะ ก็คือใส่ดินปลูกปกติ แล้วก็เอาต้นพันธุ์ลงปลูก ต้นพันธุ์นี่จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแตงกวาขาวที่น้องเพิ่นให้มาจากที่เพิ่นปลูกเหลือนะคะ ต้นมันอาจจะยืดแน่เนื่องจากว่าเพิ่นเอาวางไว้ในร่มนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน คือจั่งที่เว้ามาก็คือ เฮาจะมีการเปรียบเทียบระหว่างสองวิธี อีกวิธีหนึ่งก็คือเฮาจะใช้วิธีการเลียนแบบที่เฮาปลูกลงแปลงดินนะคะ ก็คือเฮาจะใช้การรองก้นหลุมนะคะ การรองก้นหลุมแนวใดก็คือเฮาใช้ในส่วนของปุ๋ยคอกผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ เฮาจะใส่ปุ๋ยสูตร 15 นะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮาจะใส่ปุ๋ยสูตร 15 นะคะ ผสมคลุกเคล้ากับในส่วนของดินปลูกที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอกนำนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอกนำจะเยอะกว่าที่แบบแรกที่เฮาเว้าไปนะคะ เนี่ย เฮาก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร 15 นะคะ ประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณเกือบๆ อุ้งมือหนึ่งนะคะ บ่ถึงกำมือนะคะ พี่น้อง ต่อถุงนะคะ เฮาจะใช้วิธีการโรย โรยแล้วก็ผสมนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกดินปลูกในถุงนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้ก็คือเฮาต้องเหลือพื้นที่นะคะ สำหรับที่จะใส่หน้าดินนะคะ ที่เป็นดินล้วนที่เฮาเตรียมไว้เนี่ย ขึ้นมาจักประมาณเกือบๆ ฝ่ามือนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะรากเพิ่นจะบ่ได้สัมผัสกับในส่วนของปุ๋ยที่เฮารองก้นหลุมโดยตรง เว้าง่ายก็คือเลียนแบบการวิธีการปลูกลงแปลงนะคะ พี่น้อง แต่เก่าพ่อแม่เฮาพาปลูกแตงโม พาปลูกถั่วปลูกแตงก็จะใช้วิธีการรองก้นหลุมแบบนี้นะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาคลุกเคล้าในส่วนของปุ๋ยสูตร 15 กับปุ๋ยคอกแล้ว เฮาก็จะเอาหน้าดินมาใส่เพิ่มให้เหลือพื้นที่นะคะ จากปากถุงลงไปเนี่ยประมาณ 2 นิ้วนะคะ พี่น้อง เหลือพื้นที่ประมาณ 2 นิ้ว เพื่อที่เฮาจะเติมในส่วนของปุ๋ยคอกทีหลังนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเติมดินปลูกกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้ เป็นหน้าดินนะคะพี่น้อง เป็นดินที่เรา หมักไว้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะเศษซากพืชซากสัตว์หรือว่าพวกฟางพวกนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ปุ๋ย ขี้งัวนะคะมาผสมหมักกันไว้ดินมันจะร่วนซุยนะคะ เนี่ยเราจะผสมหน้าดิน เติมลงไปเลยค่ะพี่น้อง เติมลงไปเลย ขยับถุงให้มัน พอดีอย่าให้มันตะแคงนะคะพี่น้องเพราะว่าเวลาเรารดน้ำแล้วถุงมันจะยุบลงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือพื้นที่ ประมาณ2 นิ้วนะคะพื้นที่ที่เราจะรดน้ำเนี่ยมีไส้เดือนเก่าด้วย เดี๋ยวเพิ่นก็จะช้อนใช้ของเพิ่นเองนี่คือวิธีที่เราใส่ เลียนแบบกับ วิธีการที่เราปลูกลงดินนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะใส่ดินปลูกปกติธรรมดาเลยค่ะในถุงนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้2ถุงเนาะเดี๋ยวเราจะเฮ็ดสัญลักษณ์นิดนึงว่าตัวนี้ก็คือเราใส่วิธีการเลียนแบบที่เราปลูกลงดินนะคะ โดยใส่วิธีรองก้นหลุม ตัวนี้เป็นวิธีที่เราปลูกในกระถางปกตินะคะ เนี่ยค่ะ2แบบ ที่นี่เราจะมาปลูกกันเลยเนาะ เดี๋ยวมาปลูกแตงกันเลย ก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะพี่น้องเพื่อ เพราะว่าต้นแตงเรานี่มีความอ่อนแอนะคะมันยาวเนาะ เดี๋ยวมันจะพอไปเจอน้ำแล้วมันจะบ่ตั้งโตได้ง่ายนะคะพี่น้อง เนี่ยดีบ่ดีก็คือใบเพิ่นจะไปสัมผัสกับน้ำกับดินแล้วเฮ็ดให้ใบเพิ่นเน่านะคะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มก่อน หลังจากที่เฮารดน้ำเปียกชุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะมาปลูก แตงกวากันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เฮาจะปลูกลงไปในถุงนะคะเฮาจะเฮ็ด กล่องที่เก็บสารอาหารให้เพิ่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้เฮาจะใส่เป็นพลาสติกนะคะ แก้วพลาสติกที่เฮากินพวกน้ำปั่นเหลือๆนะคะ พี่น้องเฮาก็มาเจาะรูเนาะเจาะรูเพื่อที่จะเฮาจะเติมในส่วนของอาจจะเป็นเศษผัก หรือว่าเป็นพวกจุลินทรีย์นะคะ เพื่อที่จะ เติมลงไปในนี้แล้วค่ะเพิ่น นะคะ ออกไปในรูนะคะ ให้ส่วนของ ผักที่เราปลูกได้รับสารอาหารนะคะ พี่น้องเพื่อเพิ่มสารอาหารให้เพิ่มเนาะเราก็จะใส่ตรงกลางเลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะปลูกเลย หนึ่งต้น สองต้น พอดีแค่ปากนะคะ พอดีแค่ ตัวดินปลูกแค่นั้นนะคะ ในการปลูกลงหลุมนะคะ ตัวนี้มันอยู่หลุมเดียวกันเดี๋ยวเราจังมาคัดแยกออกต้นใดที่มันแข็งแรงที่สุดนะคะ พี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นบ่คะ นี่ ลักษณะที่เฮาได้ ตัวนี้เฮาก็สามารถที่จะเติมพวกจุลินทรีย์หรือว่า เศษอาหารเศษผักนะคะหมักลงไปในนี้แล้วเพิ่นก็จะคอยซึมลงไปพืชก็จะสามารถดูดกินได้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องอีกถุงนึงค่ะ เฮ็ดเหมือนกันเลย แหวกตรงกลางก่อนนะคะ ขอถนัดนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอใช้มือเนี่ยค่ะ แก้วเอาลงไปเลยเขาเจาะรูเนี่ยเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ให้อยู่ตรงกลางที่นี่ก็ สี่มุมเลยค่ะ สี่มุม เตรียมปลูก นะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น เนี่ยค่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่รดน้ำก่อนนี่คือต้นเพิ่นจะเอน แล้วก็ถ้าเฮารดน้ำทีหลังนี่เพิ่นอาจจะไปสัมผัสกับน้ำ ใบเพิ่นอาจจะเปื่อยเน่านะคะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพอเพิ่นตั้งโตได้แล้ว เพิ่นก็จะ ต้นเพิ่นก็จะตั้งตรงเองนะคะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ ถุงนี้ก็คือถุงที่เฮาใช้วิธีการรองก้นหลุมเลียนแบบที่เฮาปลูกลงในพื้นดินเนาะพี่น้องเนาะ มาเลียนแบบในถุงนะคะ โดยวิธีรองก้นหลุมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอพร้อมกับปุ๋ยคอกนะคะ รองก้นหลุม ส่วนถุงนี้เฮาใช้วิธีการปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ในกระถาง ผักในกระถางปกติเลยค่ะ โดยวิธีการบำรุง เฮาจะบำรุงหลังจากที่เพิ่นตั้งโตได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจักประมาณ 2 สัปดาห์ เฮาจั่งมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงกันว่าแต่ละวิธีมันมีความเปลี่ยนแปลงแนวใดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง ก็เป็นเทคนิควิธีง่ายๆนะคะ สำหรับการปลูกแตงกวานะคะ เพื่อเลียนแบบการปลูกลงพื้นดินนะคะพี่น้อง มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อีก 2 สัปดาห์เฮามาอัปเดตกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม สุดท้ายแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ